นี่ชาบลีใช่ไหม
อยู่ ชาบลีอันนี้อะไรคะ
นี่มันนี่
มันนี่อุ้ยเงินขอบ้างสิเงินน่ะ
มันนี่ อันนี้ได้เลยได้เลยได้เลยอันนี้
โอ้โหขอเงินหน่อย
อันนี้เป็นเพศเมียใช่ไหม
ค่ะเป็นสตรีเพศค่ะ
นี่เพศผู้ ดีไหมดีไหม
ดีดีดีนี่
สบายแฮมไหม
แบบนี้เพิ่งหกหกเดือนเองเขาก็นี่เกิดวันที่ห้าสิงหา
เออ รอได้ทางนี้รอได้ เราภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าเธอเป็นนางเอกสาวสวยนะครับแล้วก็แบบคือแบบคิวทองอ่ะไม่ใช่ว่าจะได้คิวมาง่ายๆนะฮะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบยังสวยสดแบบโอ้โหคือโอ้ยหยด เวียนหัว อะไรเนี่ยไม่ไม่ถึงสักทีเนี่ย
โอ้โหพี่รีสอร์ทเขาทั้งสี่ร้อยกว่าไร่ไม่รู้จะขับไปไหนแล้วพี่
โอ้โหคือไม่รู้ว่าไปไหนก็เลยวนไปวนมา โอ้อารมณ์เสียเอามาดิมาอุ้มไว้เดี๋ยวขับเอง โอ้ยเอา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  เออ เออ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 เอาละ เออคุณผู้ชมครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าเราภูมิใจมากๆนะครับที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมาพบกับสาวสวยคนนี้นะฮะบอกเลยว่าพอเห็นหน้าปุ๊บทุกคนจะอ๋อกล้องไปไหนวะเนี่ยกล้องไปไหน โอ้ โห ไม่กล้องไม่นำหน้า โอ้โห
พี่ก๊อฟพี่
ตลกอะไร
พี่ขับเหมือนผมเลยวนเหมือนกันเลย
เฮ้ยเดินดีกว่าพี่ว่าเออง่ายกว่าเยอะเออเดิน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 มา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 เอาช่วยคนละตัวสองตัวไว้เออมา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 อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยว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  จะไปไหน โอ๊ยตามไปถ่ายดิ เอาละฮะตอนนี้ท่านรับเชิญของเรานะครับรออยู่ตรงนี้แล้วรออยู่สวยๆเลย จ้าเอ๋
ว้ายตายแล้วตายแล้วชาบี ชาบลีกลัวไหมลูกตายแล้วโอ้โหนี่โอ้โหเจ้าหญิงน้อยตกใจเลยนะคะ
คุณแอน สิเรียมนั่นเอง
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องชมก่อนเลยรีสอร์ทใหญ่ใหญ่โตมาก
ค่ะ ใช่ค่ะก็สวย
สวยงามสี่ร้อยไร่เลยเหรอ
ก็ไม่ถึงค่ะสามร้อยกว่าๆค่ะ
มันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก
<laughs> แต่ตรงนี้ไม่ถึงตรงนี้ไม่ไม่ถึงสี่ร้อยชิ้นนี้เป็นแบบแค่แบบแค่ในส่วนของบ้าน
คืออันนี้เป็นเป็นโซนต่างหาก
ใช่ใช่ค่ะ
แต่คือทำเป็นรีสอร์ทด้วย
ให้แบบญาติญาติกันมาพักคือสามีเป็นอังกฤษ
คือหลักๆคือเหมือนว่าเวลาครอบครัวทางนู้นมา
เป็นส่วนตัว อืม
จะได้แบบมีที่พัก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเปิดให้ให้แบบว่าให้คนนอกเข้ามาพักใช่ไหม
ช่วงนี้ค่ายก็จะเป็นเหมือนแบบเดินทางก็ไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะเราก็เลยแบบคนไทยสนใจอะไรเงี้ยมาพักก็เป็นราคาคนไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
หาค่าทำสวนนะพี่คิดดูสิ
อ๋อโถโถ โถ
มันโหต้นไม้ใบหญ้าเนาะค่า
อยู่ อยู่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 ก็พาเศร้าอ่ะ
เออพาย
แสดงว่ามาที่นี่ก็ต้องได้เจอคุณ
ค่า maintenance
ได้เจอด้วยสิ
ใช่ค่ะถ้าสี่เหลี่ยมอยู่นะคะสี่เหลี่ยมกับชาลีอยู่ก็จะยืนสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยค่ะเออต้อนรับอยู
อ๋อเหรอ โอ้ต้อนรับอยู่ไงเนาะนี่ชาบลีใช่ไหม
่ชาบลีอันนี้อะไรคะ
นี่มันนี่
มันนี่อุ้ยเงินขอบ้างสิเงินน่ะ
มันนี่ อันนี้ได้เลยได้เลยได้เลยอันนี้
โอ้โหขอเงินหน่อย
อันนี้เป็นเพศเมียใช่ไหม
ค่ะเป็นสตรีเพศค่ะ
นี่เพศผู้ ดีไหมดีไหม
ดีดีดีนี่
สบายแฮมไหม
แบบนี้เพิ่งหกหกเดือนเองเขานี่เกิดวันที่ห้าสิงหา
เออ รอได้ทางนี้รอได้เอาสักกุมภาปีหน้านะ
อืมต้องประจำเดือนมาใช่ไหมคะ
ได้ไหมได้ไหม อืม
ตายแล้วลูกเอ้ย
เอานะ
ไม่ได้นะไหนๆดูดูสิ
ให้ให้เขาดมๆกันไว้ก่อน เออเออโอเคลูกโอเคโอเคนะ
อ๋อเขากระซิบชาบีเขากระซิบรอฉันหน่อยนะรอฉันหน่อยนะ